เปิดเจ็ดคนดังถูกแปลงโฉมโคฟให้เหมือนคนดัง น้องฉัตรทำถึงมาก เป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูคล้ายจนต้องขอขยี้ตารัวๆ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่เจ็ดรัศมีแข งานนี้ไม่มีโป๊ะเมื่อช่างแต่งหน้ามือทองได้ขอสะบัดแปรงปรับลุคแปลงโฉมให้กับรัศมีแข
One, two, three, four.
ที่ฟาดความสวยอลังการงานสร้างสมใจอยากกันเลยทีเดียว ที่ได้ถูกเนรมิตลุคเหมือนคนดัง กับลุคนางแบบอินเตอร์สุดเป๊ะ โดยน้องฉัตรได้เนรมิตเปลี่ยนโฉมให้เป็นนาโอมิแคมเบล นางแบบผิวสีชื่อดังระดับโลก จะมีความสวยคล้ายกันมาก ตั้งแต่หัวจรดเท้า ต้องบอกเลยว่าเหมือนเป๊ะขนาดนี้ เอาปากกามาวงก็ยังยากเลย คนที่ หก จูลี่ดารันเศรษฐินิตหรือจูลี่เดอะเฟสที่ถูกน้องฉัตรจับมาแปลงโฉมให้กลายเป็นนางงามสาวจากเวที Miss Universe ในปี สองพันสิบแปด อย่างแคทริโอนาเกรย์นางงามสาวเชื้อสายสกอตแลนด์ออสเตรเลีย
Don't wanna be harsh, but it's been a couple months and I'm tired of your
บอกเลยว่ามีความเล่นใหญ่ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นน้องฉัตรตั้งใจทำจริงๆ เพราะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องประดับทำออกมาแล้ว งานเหมือนเกรด A ดูคล้ายจนต้องขอขยี้ตารัวๆ บอกเลยว่าเป๊ะทุกรายละเอียด ถอดแบบมาจากวันตัดสินมาแบบเป๊ะๆ คนที่ห้าน้องยี่หวา ต้องบอกเลยว่าน้องฉัตรทำถึงมาก แปลงโฉมน้องยี่หวา สาวขายไก่ทอดเด็กม ห้า คนดังจากไวรัลที่หน้าตาคล้ายกับลิซ่าแบล็คพิงค์ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮากันหนักมาก เมื่อได้เห็นสาวน้อยขายไก่ทอด แม่ค้าสาวคนขยัน ที่มีหน้าตาคล้ายกับลิซ่าแบล็คพิงค์จนเป็นไวรัลที่โซเชียลรู้จักและคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าตาคล้ายลิซ่าอย่างมาก โดยเธอได้บอกว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นที่มีคนทักว่าหน้าคล้ายลิซ่า ซึ่งตนเองนั้นก็ชื่นชอบลิซ่าอยู่แล้วบางคนก็มาขอถ่ายรูปด้วย ก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองเป็นที่รู้จักและก็ไม่ปิดโอกาสหากมีใครมาชวนไปร่วมงานบันเทิง แน่นอนว่าจากใบหน้าที่คล้ายกันขนาดนี้ น้องฉัตรเมคอัพสไตลิสต์ชื่อดังก็ไม่พลาดที่จะจับน้องยี่หวามาแปลงโฉมให้เป็นสาวร็อกสตาร์เหมือนกับลิซ่าเลยจริงๆ แถม inner ของน้องยี่หวาก็จัดเต็ม สมกับคำที่ว่าถ้าน้องจะเข้าวงการบันเทิงก็ไม่ขาด คนที่สี่เป้ยปานวาด ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงสำหรับคุณแม่ลูกสองที่น้องฉัตรเคยเนรมิตฉลองวันเกิดล่วงหน้าของแม่เป้ยตอนอายุ สามสิบเจ็ด ในวันเกิดธีมฮอลลีวูด โดยแม่เป้ยมาในคอนเซปต์แต่งตัวเป็นมารีมอนโร จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่เรียกได้ว่าเป๊ะทุกองศาเลยจริงๆ คนที่สามไอซ์อามีนา นักแสดงสาวสวยลูกครึ่ง เทียบกันช็อตต่อช็อตแล้วสวยเทียบกับจักรวาล ที่กลับมาปังอีกครั้งเมื่อโดนแปลงโฉมจนออกมาสวยสง่าราวกับฝาแฝดเมื่อนักแสดงสาวได้ถูกทำการแปลงโฉมโดยฝีมือน้องฉัตรเนรมิตความสวยเป็นนางงามอินเดียอย่างฮานะซันดู เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนจนแทบแยกไม่ออก
Verse is.
ซึ่งเมคอัพในครั้งนี้ใช้โทนสีนูดไม่ทำให้สาวผิวสีน้ำผึ้งดู drop หรือหมองลงแม้แต่น้อย เพียงแค่เลือกสำอางในโทนนูดน้ำตาลเข้มมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นสีแก้มสีปากหรือสีตา แล้วก็นำมาตกแต่งใบหน้าให้ออกโทนน้ำตาลที่ไม่ขัดกับสีผิวจนเกินไป ก็ยังช่วยทำให้ดึงความคมของดวงตาและองค์ประกอบต่างๆของใบหน้าให้ดูชัดเจน ที่ดูสวยคม และก็โดดเด่นขึ้นมาอีกด้วย คนที่สองโมอามีนา จากกระแสเพลง Money ของลิซ่า และการปล่อยโปสเตอร์โปรโมทอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกกับชื่อว่าลาลิสาทำให้ช่วงนั้นคนดังออกมาแต่ง cover เป็นลิซ่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง รวมถึงโมอามีนาที่ขอตามกระแสถูกแปลงโฉมให้เหมือนกับต้นฉบับแบบเป๊ะๆ
Make me mad, make me bad, make me.
มีการจัดท่าโพสแบบเดียวกัน แต่งผ้าสไตล์เดียวกัน จนบางคนบอกว่าเห็นแวบแรกนึกว่าลงรูปลิซ่ากันเลยทีเดียว
You're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at
คนที่หนึ่งซูซี่สุจิรา สลัดลุคจากขาวทองกีบม้าแม่มะลิมาเป็นนางงาม ที่ทำเอาสวยตะลึงมาก เมื่อถูกแปลงโฉมจากฝีมือน้องฉัตรเนรมิตเป็นนางงามมิสยูนิเวิร์สในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างนางงามสาวเชนิปลาซีออส นางแบบสาวนิการากัว และผู้ครองตำแหน่งความงามกับมงกุฎจักรวาล จนคนแห่เข้ามาถูกใจและคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย ที่ต้องบอกเลยว่าสวยเป๊ะทุกองศาเหมือนจนนึกว่าฝาแฝดกันซะอีก
To the seventy-second Miss Universe!